เรียกเสียงฮือฮาแล้วก็กระแสบนโลกออนไลน์ได้ไม่น้อยเลยละค่ะ เมื่อนักธุรกิจสาวเซเลบมากความสามารถนะคะ อย่างคุณกุ๊กไก่ จัดหนักทุ่มงบจัดงานนะคะ Grand Opening เค เค Diamond and เค เค Birthday Gala Dinner ขนทัพเครื่องเพชรมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะเพื่อฉลองปาร์ตี้วันเกิด และเปิดตัวธุรกิจเครื่องประดับเพชรนะคะภายใต้แบรนด์ เค เค Diamond ไปเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยภายในงานนะคะ คุณกุ๊กไก่ได้ทำการเนรมิตห้อง Royal Jubilee Ballroom Impact เมืองทองธานี ให้กลายเป็นเวทีแฟชั่นโชว์สุดอลังการ ที่นำทัพโดยนางแบบตัวแม่นะคะ พี่ลูกเกดเมทินี พี่ม้าอรนภานะคะ และก็หนุ่มอาร์ตพศุตม์แล้วก็อีกมากมาย รวมไปถึงการแสดงคอนเสิร์ตสุดเซอร์ไพรส์นะคะ โดยมีคุณสุมณีคุณเกษม เซเลบริตี้แถวหน้าของเมืองไทย ให้เกียรติเข้าร่วมงานและร่วมอวยพรวันเกิดคุณกุ๊กไก่อีกด้วยนอกจากนั้นภายในงานนะคะ คุณกุ๊กไก่ยังได้เปิดเผยถึงโปรเจกต์ใหญ่ กับงานเปิดประมูลเพชรในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งนับว่าเป็นงานประมูลเครื่องเพชร ที่ได้รวบรวมเอาเครื่องประดับแล้วก็อัญมณีที่หายากจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ มีมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาท มารวมไว้ภายในงานเดียวนะคะ ให้ได้ทราบกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็งานวันนี้นะคะกุ๊กไก่ตั้งใจทำขึ้นนะคะเพื่อนะคะโชว์เครื่องประดับนะคะแล้วก็ธุรกิจอย่างมีคุณภาพแล้วก็จัดงานวันเกิดด้วยนะคะอยากให้ทุกคนมีความสุขกุ๊กไก่ รู้สึกขอบคุณคุณสุมณีมากๆเลยที่มาร่วมงานกุ๊กไก่ในวันนี้ แล้วก็กุ๊กไก่อยากจะมีแหวนเพชรมอบให้คุณสุมณีวงนี้ อันนี้กุ๊กไก่ตั้งใจมอบให้ค่ะ
นะคะ อันนี้จะหมั้นกันเลยเหรอคะเนี่ย
<laughs> มอบให้คุณแม่
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ อันนี้ค่ะ
ก็ขอให้คุณกุ๊กไก่นะคะ วันนี้เนื่องจากเป็นวันเกิดนะคะ
ค่ะ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ
ค่ะ
ไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีติดอันดับโลก
ขอบคุณค่ะแม่
รวยแล้วแบ่งกันมั่ง
ได้เลย
คุณสุวรรณีค่ะ วันนี้ได้ชมแฟชั่นโชว์เครื่องเพชรจากแบรนด์คุณกุ๊กไก่เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลย เก่งมาก คุณออกแบบเองทั้งหมดทั้งหมด
ขอบคุณค่ะ ออกแบบเองแล้วก็มีสไตลิสต์ออกแบบให้ด้วยค่ะ
มีสไตลิสต์ออกแบบด้วย เก่งมากค่ะเก่งมาก
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ นะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะมีความสุขด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณมากแหมอุตส่าห์ได้ของขวัญนี่ <laughs>
อ่า ก็ขอบคุณคุณแม่มากเลยที่มาร่วมงานหนู
ค่ะ
หนูมีความสุขมากเลยที่ได้เห็นคุณแม่มางานค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้คุณแม่มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง
ค่ะค่ะ
นะคะ
สมพรปากค่ะ สมพรปากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ดีใจที่วันนี้นะคะเห็นนะคะคนรุ่นใหม่นะคะ มีความสามารถทุกอย่างนะคะก็ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีชื่อเสียงไประดับโลกเลย
ขอบคุณค่ะคุณแม่
นะคะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากเลย ขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะ
ก็งานวันนี้นะคะ เป็นงานเดินแฟชั่นโชว์เครื่องประดับเพชรนะคะ ของบริษัท เค เค Diamond นะคะ ที่กุ๊กไก่จัดทำขึ้นนะคะ เพื่อเปิดการประมูลในเดือนธันวาคมเดือนหน้านี้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นของธุรกิจเพชร แล้วก็เป็นงานวันเกิดกุ๊กไก่ที่กุ๊กไก่อยากจะให้ทุกคนมาร่วมงาน แล้วก็มีความสุขด้วยกันนะคะ รู้สึก happy มากเลยที่ทุกคนมาร่วมงานนะคะ แล้วก็มีพี่ๆทุกท่านนะคะ มาเป็นแขกรับเชิญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินทุกท่านเลยนะคะ ก็ดีใจแล้วก็มีความสุขในงานวันนี้นะคะ happy ค่ะ
รวมมูลค่าแล้ว
รวมมูลค่าแล้ว
รวมที่โชว์ทั้งหมดทั้งงานไหมคะ
อ่า
ก็หลายพันล้านบาทค่ะ
เออจริงๆกุ๊กไก่มีชุดไหนที่รู้สึกว่าเราอยากจะภูมิใจนำเสนอ
จะเป็นชุดที่กุ๊กไก่ใส่ขึ้นโชว์บนเวทีนะคะ จะเป็นเม็ดใหญ่เลยนะคะ อันนั้นเม็ดละ สี่สิบสอง กะรัตนะคะ เป็น Diamond Yellow นะคะ เม็ดใหญ่แล้วก็คุณภาพเพชรสวยมากนะคะ แล้วก็กำไล แล้วก็เซ็ตเพชรที่ดาราใส่บนงานก็รู้สึกว่าเป็นคอลเลกชันที่สวยงามนะคะ ที่หลายคนชอบมากค่ะ แรงบันดาลใจนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ yellow นะคะ ส่วนข้อมือเสือเนี่ย ก็จะเป็นสไตล์กุ๊กไก่เอง กุ๊กไก่เป็นคนชอบนะคะ ลายเสืออยู่แล้ว แล้วก็ประดับเพชรนะคะ ด้วยนะคะ แล้วก็มีจี้นะคะ สี่สิบสอง กะรัต ซึ่งเป็น yellow เหมือนกัน ก็จะมีความเหลืองอร่ามของทองแล้วก็ diamond ค่ะ อันนี้เป็นเพลงไทยเพลงแรกของกุ๊กไก่ก็ปล่อยไปประมาณเกือบเดือนแล้วค่ะ หรือว่าสองเดือนกุ๊กไก่ไม่แน่ใจแล้วนะคะ <laughs> ลืมแล้วนะคะ เพลงเยอะมาก ก็คนติดตามเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็หลายคนชอบกุ๊กไก่ก็ happy ใช่ มีเพลงใหม่เยอะ แต่ว่าหลักๆเลยของการนำเสนอเพลงหรือว่าซิงเกิลที่กุ๊กไก่ประทับใจมากที่สุดคือเป็นเพลงสากลค่ะ เก้าเพลงเลย เป็นเพลงของกุ๊กไก่เองที่จะจัดโชว์ขึ้นในการแสดงถัดไปนี้ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านไปดูนะคะ ว่าการแสดงกุ๊กไก่เป็นยังไงค่ะ กุ๊กไก่ก็คาดหวังระดับสากลเลย เพราะว่ากุ๊กไก่แต่งเพลงสากลสไตล์แบบที่กุ๊กไก่ชอบนะคะ จริงจังเลยกุ๊กไก่อยากเปิดคอนเสิร์ตนะคะ กุ๊กไก่ชอบร้องเพลง แล้วก็อยากจะแบบแสดงการแสดงร้องเพลง แล้วก็โชว์เต้นในหลายๆงานนะคะ ก็หลายคนชอบกุ๊กไก่ก็ happy ค่ะ
และเห็นว่าภายในงานล่าสุดก็มีการเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆเหมือนจะประกาศหาแฟนอันนี้อะไรยังไงคะ
<laughs> ก็กุ๊กไก่ก็ยังโสดค่ะ ก็นะคะ ประมาณนั้น <laughs> ทักได้ อ๋อ พูดเล่นค่ะ
อ่า
แต่ก็โสดค่ะ
อ่าโอเคอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ ทั้งในเรื่องของธุรกิจแล้วก็ซิงเกิลเพลงด้วยสามารถไปติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็นะคะ ธุรกิจเครื่องประดับเพชรของกุ๊กไก่นะคะ ตอนนี้ก็กำลัง หลายคนนะคะ สนใจเยอะมากนะคะ สามารถติดตามธุรกิจเพชรของกุ๊กไก่นะคะ ซึ่งจะมีการจัดประมูลในเดือนธันวาคมนี้ ที่เพจ เค เค Diamond ไม่พอนะคะ นอกจากงานประมูลแล้วนะคะ จากหลักร้อยล้านกุ๊กไก่ลดเหลือหลักแบบล้านเดียว สิบ ล้าน หรือว่าหลักพันล้านก็ลดเหลือหลักล้านอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นของการประมูลหลังวันเกิดกุ๊กไก่จะมีการลดราคานะคะ ในงานประมูลด้วย แล้วก็ส่วนใครจะติดตามผลงานเพลงนะคะ หรือติดตามกุ๊กไก่ทุกอย่างเลย ติดตามได้ที่ช่องนะคะ เพจ เค เค Diamond นะคะ ทั้ง TikTok YouTube Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ ติดตามได้เลยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook นะคะของทางแบรนด์ เค เค Diamond ได้เลยนะคะ